วิธีเปลี่ยนสายน้ำมันเครื่องยนต์อเนกประสงค์ ถอดกรองอากาศออก ถอดปลั๊กหัวเทียน ใช้บล็อกประแจหัวเทียนขันหัวเทียนออก ถอดน็อตยึดถังน้ำมันตัวที่ 1 ใช้บล็อกด้ามยาวเบอร์ 10 หรือประแจปากตายเบอร์ 10 ถอดน็อตยึดตัวที่ 2 และตัวที่ 3 โดยใช้ประแจเบอร์ 10 ทำการขันออก ใช้คีมปากจิ้งจกขนาดเล็กปลดกิ๊บล็อกสายน้ำมันฝั่งคาบู ดึงถังน้ำมันออก นำสายน้ำมันเก่าไปเทียบซื้อสายน้ำมันใหม่ร้านอะไหล่ใกล้บ้าน จะจัดของแท้ของถูกแล้วแต่งบ เทียบความยาวเดิมแล้วตัดออก ใส่สายฝั่งถังน้ำมันพร้อมล็อกสาย เสียบสายน้ำมันเข้ากับที่เดิม ใส่สายน้ำมันฝั่งคาบู และล็อกสายด้วยกิ๊บล็อกให้เรียบร้อย ก่อนขันน็อตเติมน้ำมันเพื่อทดสอบจุดรอยรั่วต่างๆ ใส่น็อตเข้าที่เดิมทั้ง 3 ตัว พร้อมขันให้แน่น ใส่หัวเทียนและปลั๊กหัวเทียน และสุดท้ายใส่กรองอากาศ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สวัสดีครับ